ตกแก่ๆได้หลาย
ครับนครเสาเล้านะครับเจ็ดสิบสิบวินะครับ
ของทีมงาน จบ
โชคดี สาม สองหนึ่งไป
มาลงมาไปลงมาไปลงมาไปลงมาที่นี่เลยนะครับ
ไปลุกไป ดันไปลุกกันไป
การเดินทางดีมากๆเนียนมากๆเนียบมากๆสำหรับทีมงานนครเสาเล้านะครับล่างไปลูกล่างป้า
นี่ นี่เลย จังหวะสุดท้ายครับเข้าหลังเมฆเหมือนเดิมนะครับ
หลังเมฆเหมือนเดิมนะครับอ่ะลุ้นกันนะครับ การเดินทางจังหวัดแรกถือว่าสวยงามแล้วนะครับนครเสาเล้า
ยาวไปยาวไป โอ้
มันดีเพราะว่าเกมมันกะเห็นใจทั้งสองฝ่ายนะครับสองร้อยเจ็ดสิบพัน
เบาอยู่นะครับพี่น้องครับ หน่วยเจ็ดสิบพันไปแล้วนะครับอ่ะลุ้นกันนะครับ
เดี๋ยวก็ออกมาใจเย็นนะครับ เขาก็ดี
นครเสาเล้านะครับเขาเมฆนะครับตอนนี้นะครับลุ้นกันนะครับ
เบิ่งกันบทรอดมองไหน
ลงลง
หายอีกร้อยหนึ่งหายอีกร้อยหนึ่ง หายอีกร้อยหนึ่งนี่
เอ้มันบ่ออดที่ไป
ครับผม
เบียดด้านซ้ายครับเบียดด้านขวาของกลุ่มควันครับ
ครับ เบิ่งเลยครับเบิ่งเบิ่งควันได้เดี๋ยวหัวยังเหี่ยวจังหน่อย
สามสิบพัน
นี่ โยโยขวาพัดตลอดนะครับกองขาไอ้ขาวเป็นผืนไม่ได้เด้อ พี่ดอกนอก
ลงลงสองสาม
เออ
สี่สิบพัน ครับพี่อาพี่น้องครับนี่นะครับสัญญาณมันบ่ฮอดนะครับ
เดี๋ยวเข้าไปเบิ่ง
แต่ว่าบ้านนี้ถือว่าโล่งครับ
ครับ
สำโลกเป็นโลกละสัญญาณอาจจะชัดเจนพี่น้อง
ครับผมเบอร์ไหน
ห้าสิบพัน
ครับ
คิด นะครับเลขนำเหลี่ยมซ้ายนะครับ ครับเบียดซ้ายอ่ะสี่น้ำกันผู้เฒ่าผู้โต สี่น้ำกันสักลากไปดีละ ครับตอนนี้กำลังได้หกสิบห้านะครับบ่ผ่านเด้อเลขสีนี้กัน
ครับ
บ่ผ่าน
ยาวคือเก่านะครับ
ครับได้โลกไปโลกละ ครับยืนด้วยมองนี้จริงก็ได้แต่จริงมันสัญญาณสีว่าว่ากำลังได้เป็นสี ครับมันเลขเก้าสิบไปหาสี่ล็อกนะครับ ตัดพร้อมเป็นเดียว หนึ่งลงทางคุณละตามลงมา เติม ที่เราจับมา สามร้อยเก้าสิบ
สามร้อยเก้าสิบ
ครับ